ช่วงนี้คนในวงการบันเทิงป่วยด้วยโรคมะเร็งเยอะมากนะคะ
ครับ
คือไม่ใช่แค่ ตัวดาราอย่างวันนี้เราจะมายกตัวอย่างมีคุณเอพรทิพย์เนาะที่ป่วยมะเร็งปอด นักร้องเจสซี่เจจากอังกฤษก็ประกาศว่าเป็นมะเร็งเต้านมแต่ทั้งคู่โชคดีว่าพบเจอในระยะแรก
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าคุณแม่ดารา คุณแม่ของน้องนนกุลเอ่ยคุณแม่ของคุณบอยปกรณ์ก็เสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณหมอดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นโรคที่หลายๆคนนั้นก็หวาดกลัวนะและที่สำคัญสัญญาณของมันเนี่ยจะมีอะไรที่เตือนบ้างระหว่างมะเร็งปอดแล้วก็มะเร็งเต้านม ซึ่งแน่นอนว่าคนไทยก็ป่วยเป็นโรคนี้เยอะค่ะ
ยินดีครับคุณปูเป้ครับวันนี้หัวข้อเราคือสัญญาณอันตรายนะครับว่าท่านอาจจะมีมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดหรือมะเร็งเต้านมเนาะ
อืม ค่ะ
เราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือใครก็แล้วแต่นะครับถ้ามีอาการเหล่านี้คือหมอไม่ได้บอกว่าคุณเป็นมะเร็งเนาะเราไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เราบอกว่าเออควรไปตรวจ นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ที่บ้านเนาะอันดับแรกก็คือไอมานานกว่าสามอาทิตย์นะครับติดต่อกันโดยที่เราไม่ได้มีประวัติป่วยหรือติดเชื้ออะไรชัดเจน นะครับอันเนี้ยหลายคนมองข้ามมากๆเลยนะฮะก็แบบรักษาตัวเองที่บ้านเนาะคุณปูเป้คิดว่าเออเป็นแค่ไอเองไม่น่ามีอะไรหรอก
อ่า ใช่บางคนนึกว่าแบบลองโควิดประมาณนี้
ครับแต่จริงๆอาจจะมี มะเร็งระยะที่หนึ่งนะครับอยู่ก็ได้ซึ่งมะเร็งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามะเร็งระยะที่หนึ่งเนี่ยเขาสามารถปล่อยสเต็มเซลล์มะเร็งเข้าสู่กระแสเลือดเราได้แล้วนะครับ ดังนั้นมะเร็งระยะที่หนึ่งก็ไม่ได้ว่าน่ารักนะแต่ว่าโชคดีถ้าคุณไปรีบไปตรวจรักษาหายขาดได้นะครับข้อที่สองถ้าไอเป็นเลือดบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
จริงๆไอเป็นเลือดไม่ต้องบ่อยก็ไปตรวจได้แล้วนะครับไอเป็นเลือดที่ไม่ปกติมากๆเลย นะครับก็คือเนื้อเยื่อปอดมีปัญหาชัดเจนหรืออาจจะเป็นทางเดินหายใจส่วนต้นหรือส่วนกลางก็ได้แต่ถ้ามันเป็นในส่วนล่างคือในปอดกับเนื้อเยื่อปอดนี่อันตรายมากครับคุณปูเป้
ค่ะ
ข้อที่สามนะครับถ้าคุณปูเป้หรือเพื่อนๆมีอาการเจ็บ หน้าอกเรื้อรัง นะครับเจ็บในที่นี้อาจจะเป็นไม่ได้เหมือนหัวใจวายเนาะมันจะต้องแยกนิดนึงหัวใจวายเหมือนเจ็บมีสิบล้อมีช้างมีตึกมาทับแต่ถ้ามะเร็งปอดจะเป็นเจ็บแบบเจ็บแน่นตื้อๆเจ็บหรือแป๊บๆหรือเสียวเสียดหน้าอกแต่ว่าเป็นในช่วงเวลาหายใจลึกๆนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนหลายคนบอกเอ้ยคุณหมอพี่เป็นอะไรทำไมพี่เหมือนหวิวหัวใจอันนั้นอาจจะเป็นคนละเรื่องนะครับอันนี้ต้องแบบเราหายใจลึกๆแล้วเราเจ็บแป๊บตื้อหรือเสียดแน่นในในปอดเรานะครับดังนั้นใครที่ฟังอยู่ตรงนี้เพื่อนๆลองหายใจลึกๆดู ถ้ามันโล่งไม่มีอะไรก็ไม่น่ามีอะไรนะแต่ถ้าเกิดมันเอ้ยมันแป๊บๆมันเจ็บมันมันตื้อๆไปตรวจนะครับอันที่สี่ครับก็คือหายใจลำบากเนาะใครที่แบบรู้สึกว่าเออหายใจแล้วมันเหนื่อยเนาะเออหายใจแล้วก็ไม่เต็มปอดสักทีนึงร่วมกับนะฮะทำกิจกรรมเบาๆเราก็เหนื่อย นะครับทั้งที่เราไม่เคยเหนื่อยมาก่อนนะครับอันนี้ก็อาจจะควรไปตรวจนิดนึงนะครับ อันที่ห้าครับคุณปูเป้เสียงแหบนะครับเสียงแหบหรืออ่าเสียงแหบหรือหายใจออกมาแล้วเสียงมีเสียงนกหวีด
อ่า
อ่าพูดแล้วเสียงแหบเรื้อรัง
วีวีฟีฟี
ใช่ใช่ใช่เหมือนคล้ายๆกับจะเป็นอ่า asthma นะครับอ่า asthma นะก็คืออ่าใช่หอบหืด
หอบหืด อ่ะ
<laughs> ครับเหมือนคล้ายๆจะเป็นหอบหืดแต่ไม่ได้เป็นหอบหืด นะครับอันนี้อาจจะมีเรื่องเรื่องมะเร็งหรือเปล่าต้องไปตรวจนะครับร่วมกับถ้าเป็นเสียงแหบมานาน สองสาม อาทิตย์ติดต่อกันแล้วก็ไม่หายสักทีนึงเนี่ยนะครับเป็นเรื้อรังไปตรวจนะครับข้อที่หกคุณเป้ครับก็คือน้ำหนักลดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะลดนะครับ มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหกเดือน นะครับดังนั้นอันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังในไลฟ์สดอยู่ของช่อง Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์น้ำหนักลงมาเนาะ ให้ท่านเอาน้ำหนักท่านเนี่ยไปคูณจุดศูนย์ห้านะครับถ้าน้ำหนัก ลดมากกว่านั้นในสามเดือนไปตรวจนะครับหรือถ้าลดมากกว่าเอาน้ำหนักตัวไปคูณจุดหนึ่ง นะครับในระยะเวลาน้อยกว่าหกเดือนไปตรวจนะครับวงเล็บใหญ่ๆนิดนึงว่าถ้าน้ำหนักลดจากมะเร็งเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจลดนะ อ่าไม่ใช่แบบเฮ้ยเราไปกิน low carb ไปกินเมดิเตอร์เรเนียนแล้วลดน้ำหนักอันนั้นโอเคมันถูกต้องอยู่แล้วคุณน้ำหนักลดเพราะคุณลดน้ำหนักแต่ถ้าท่านเบื่ออาหารด้วยข้อที่เจ็ดเลยสัญญาณมะเร็งก็คือเบื่ออาหารกินอะไรไม่อร่อยกินอะไรไม่ลงอะไรที่เคยชอบแล้วก็ไม่ไม่อยากกินร่วมกับเบื่ออาหารแล้วก็อ่อนเพลียนะครับรู้สึกเหนื่อยตลอดไม่อยากกินข้าวเพลียตลอดไปตรวจเลยนะครับไปตรวจเลยข้อที่แปดนะครับสัญญาณเตือนมะเร็งอันนี้ก็คือบวมนะครับบวมที่หน้าที่คอที่แขนนะครับร่วมกับอาจจะมีก้อนด้วยนะอาจจะมีก้อนมี lymph node metastasis หรือเปล่านะครับหรือมีเชื้อมันแพร่กระจายไปที่
หมายถึงต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมฮะซึ่งร่างกาย
ต่อมน้ำเหลืองไหม ใช่ใช่ใช่ครับ lymph node
เราคุณหมอมีต่อมน้ำเหลืองเยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่ก็เอาตำแหน่งต่อมน้ำเหลืองนะที่ทุกคนต้องคอยคลำตลอดเลยก็คือหลังหูนะฮะใต้หลังคางกรอบหน้าตรงนี้แล้วก็ใต้คางนะครับรวมถึงไข่ปลาร้านะครับตรงบริเวณคอแล้วก็บริเวณรักแร้
อ่าใช่
นะครับรักแร้แล้วก็ใช่แล้วก็เต้านมด้วยถ้าเต้านมสัญญาณเตือนมะเร็งเต้านมก็คือจะมีก้อนผิดปกติที่เต้านมผิวหนังที่เต้านมผิดปกติมีหัวนมบุ๋มหรือมีผิว ผิวเต้านมเราเหมือนผิวส้มแล้วก็มีก้อน นะครับแล้วแหล่งตำแหน่งสุดท้ายของอ่าน้ำเหลืองก็คือต่อมน้ำเหลืองก็คือขาหนีบ นะครับขาหนีบคือจริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะมีเต็มไปหมดเลยแต่อันนี้คือบริเวณที่เราคลำได้ นะครับอ่าต่อมน้ำเหลืองที่เราคลำได้ก็หมั่นคลำตัวเองเป็นประจำถ้าต่อมน้ำเหลืองที่อาจจะสื่อถึงมะเร็งหมอใช้คำว่าอาจจะสื่อถึงมะเร็งนะครับก็คือจะกดไม่เจ็บ แล้วก็ไม่สมมาตรก้อนจะไม่สมมาตรกดไม่เจ็บไม่บวมไม่แรงไม่ร้อนนะครับแต่ว่ารูปร่างไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับจะแตกต่างจากการติดเชื้อในต่อมน้ำเหลืองเนาะถ้าติดเชื้อในต่อมน้ำเหลืองไม่ใช่มะเร็งจะมีปวดบวมแดงร้อนก้อนอาจจะเป็นวงกลมสมมาตรดีไม่ได้มีผิวขรุขระอะไร นะครับหน้าตาอาจจะน่ารักน่ารักบวมๆแดงๆกดเจ็บอันนี้ไม่อันตรายแต่ถ้าเฮ้ยหมอพี่คลำได้ก้อนนะแล้วมันกดไม่เจ็บเลยไม่บวมไม่แดงไม่ร้อนอาจจะลองไปตรวจดูนะครับอาจจะต้องเอาเข็มจิ้มดูดไปไปตรวจ pathology นะครับเราเรียกว่า needle aspiration ไปตรวจดูแต่นี่ให้คุณหมอพิจารณาดีกว่าว่าจะตรวจแบบไหนนะครับอย่าแบบเอ้ยไปบอกคุณหมอเออฟังมาต้องตรวจอย่างนี้นะอ่าให้คุณหมอเขาพิจารณาเองนะครับสำหรับมะเร็งปอดสัญญาณข้อสุดท้ายนี่หลายคนไม่รู้ก็คือนิ้วปลายนิ้วครับคุณเป้งมันจะป้อมกลมนะครับภาษาหมอเรียกว่า
ค่ะ
clubbing of fingers นะครับเหมือนกับ อ่า เป็นเหมือนกับไม้ไม้กลองคุณเป้เคยเห็นเคยเห็นไม้กลองไหมครับอ่าไม้ตีกลองนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าปลายมันจะแบบเป็นกลมๆลีๆแต่ถ้าในคนเนี่ยมันจะเป็นกลมแบบกลมเดะเลย
อ่าฮะฮะ
นะครับแล้วแล้วเวลาเราเอานิ้วมาชนกันแบบนี้นะครับให้ดูในกล้องเนี่ยนะฮะมันจะชนกันไม่ได้มันจะมันจะอ้วนป้อมจนมันจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับอันเนี้ยก็คือเป็นสัญญาณอันหนึ่งที่มะเร็งน่าจะไม่ใช่ระยะหนึ่งด้วยนะครับค่อนข้างค่อนข้างอันตรายนะครับอันนี้ก็คือสัญญาณของมะเร็งปอดนะครับทีนี้สัญญาณของมะเร็งเต้านมเนาะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วอันดับแรกที่คุณผู้หญิง
ค่ะ
ต้องทำทุกคนเลยก็คือพยายาม self inspection ตัวเองก็คือภาษาไทยก็คือตรวจเต้านมตัวเองที่บ้าน นะครับหนึ่งก็คือมองรูปร่างก่อนเต้านมฉันมันเคยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กมันยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันไหมถ้ามันไม่เท่ากันก็ต้องรู้ว่า baseline เราพื้นฐานเราคืออะไรอันไหนเป็นยังไงหน้าตาน้องเป็นยังไง เต้านมหัวนมชี้ไปในด้านไหนมันไม่ได้มีเคยมีบุ๋มใช่ไหมสีมันเป็นแบบไหนแล้วตอนนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมนะครับผิวหนังมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนไปไหมผิวหนังเต้านมมันจากผิวเรียบเนียนกลายเป็นผิวส้มไหมอ่าคุณปูเป้เคยนึกนึกถึงผิวส้มออกไหมฮะ
อ่าฮะมีแบบบุ๋มบุ๋มเป็นเหมือน
มันจะ ใช่
รูขุมขนใหญ่
ใช่ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า peau d'orange นะฮะก็คือผิวส้มอันนี้ก็คือแบบ อ่าเป็นสัญญาณของเต้ามะเร็งเต้านมอันอันหนึงเลยนะครับหัวนมบุ๋มนะครับเออ areola มี dimple นะครับก็ต้องต้องไปตรวจด่วน
ๆค่ะ
นะครับหรือมีของเหลวใสๆสารคัดหลั่งแปลกๆออกจากเต้านมเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งครรภ์นะเออไม่ใช่น้ำนมลูกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือแบบเราไม่ได้มีลูกแล้วอยู่ดีมีมี nipple discharge นะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็นหนองเป็นของเหลวเป็นอะไรใสๆไหลออกมาไปตรวจด่วนนะครับหรือว่าข้อต่อไปก็คือเราเจ็บเต้านมผิดปกตินะครับทั้งๆที่เราไม่ได้มีอะไรกระทบกระแทกไม่ได้ไปมีใครมาบีบมาจับหรืออะไรอย่างนี้อยู่ๆมันเจ็บขึ้นมาเองเฮ้ยอันเนี้ยไปตรวจนะครับข้อต่อไปก็คือผิวหนังที่บริเวณเต้านมมันอาจจะมีสีแดงนะครับหรือสีคล้ำขึ้นหรือสีที่ผิดปกติไปนะครับอันต่อไปก็คืออาจจะมีเส้นเลือดที่อยู่ๆมันไม่เคยขึ้นมาก่อนบริเวณเต้านมเราแล้วอยู่ๆเฮ้ยทำไมมันมีเส้นเลือดขึ้นมาแล้วเต้านมเรามันดู โป่งพองมากขึ้นหรือมันมันดูผิดปกตินะครับข้อต่อไปก็คือแขนบวมนะครับรักแร้บวมมีก้อนอันนี้ก็จะกลับไป correlate กับไอ้ข้อต่อมน้ำเหลืองโตเนาะนะครับอันนี้ยิ่งอันตรายเลยสุดท้ายก็คือจะมีเรื่องปวดกระดูกนะครับหลายหลายคนที่เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งเต้านมมันชอบกระจายไปกระดูกก็จะมีปวดหลัง
อืม ค่ะ
ส่วนบนปวดลึกๆครับคุณเป้อันนี้คือหมอไม่ได้บอกว่าปวดข้อบ่าไหล่ทำงานออฟฟิศเป็นออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่นะครับอาการปวดอันเนี้ยมันจะปวดแบบลึกๆเลยลึกๆในกระดูกทั้งๆที่เฮ้ยกดบีบกล้ามเนื้อไม่เจ็บแต่พอไปกดลึกไปกดตรงกระดูกแล้วมันเจ็บโดยไม่มีปัจจัยอื่นกระตุ้นนะครับไม่ได้มีแบบเออเราไปยกของหนักไปยกเวทไปออกกำลังไปทำงานอะไรที่ใช้แรงงานแต่อยู่ๆมันปวดร่วมกับมีอาการ ที่หมอได้บอกมาเนาะเบื่ออาหารเต้านมเปลี่ยนผิวเปลี่ยนมีสารคัดหลั่งออกมีเส้นเลือดขึ้นมีก้อนนะครับรูปลักษณ์เปลี่ยนเป็นผิวส้มเป็นต้น นะครับก็ฝากเพื่อนๆว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกของเราที่เต็มไปด้วยสารก่อมะเร็ง นะครับตั้งแต่อากาศแล้วก็น้ำนะครับใครที่อาบน้ำเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อเอ่อไอตัวกรองมาเนาะคุณนูเป้ครับไม่แน่ใจว่าคุณนูเป้ใช้อยู่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้
นะครับ
ทำไมฮะน้ำประปาเคลาะ
คุณนูเป้ด็อกเตอร์เออผมไม่อยากพูดชื่อแบรนด์ดีกว่าไม่อยากพูดชื่อแบรนด์แต่ว่าเอาว่าด็อกเตอร์ตัว
อ่ะ
พี แล้วกันนะผมไม่ได้อะไรจากเขานะครับแต่ว่าผมก็ใช้อันนั้นอยู่นะครับแล้วก็คุณนูเป้น่ากลัวมากเพราะว่าดำปี๋เลยอะไอ้ไส้กรองแค่เปิดน้ำขึ้นมา คือผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่คอนโดผมที่เดียวหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่ว่า
เพราะอะไรคะเพราะคลอรีนทำให้เราเป็นมะเหรอฮะ
น่ากลัว ไม่ใช่ครับมันมีสนิมมันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยในในคลอรีนก็นานๆโดนเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่วันนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรไปว่ายน้ำไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ว่าในในในท่อน้ำบาดาลเราผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างหรือว่าท่อน้ำเก็บขังคอนของแต่ละคอนโดมันเป็นยังไงนี่หมอไม่ทราบแต่ของหมอเองก็สกปรกมากมีกลิ่นสนิมแล้วก็น่ากลัว
อ๋อ แม่เจ้าฮะ
นะครับแต่อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ใช้ก็คือหน้ากากนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยหลายคนมองข้าม เป็นสารก่อมะเร็งโดยตรงและยังมีอีกเยอะแยะมากมายของทอดแอลกอฮอล์ไม่ออกกำลังกายไม่กินกากใยไฟเบอร์วิตามินดีต่ำ เอ่อเครียดง่ายนะครับเอ่อสารพิษอื่นๆในอาหารของทอดซ้ำ นะครับเนื้อแปรรูปอาหารแปรรูปน้ำหวานเกินเหตุเราอ้วนไหมเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับเยอะมากเลยถั่วลิสงด้วยนะครับอ่าอะไรที่มันปลาดิบพยาธิโอ้โหมันเต็มไปหมดเลยปัจจุบันเราอยู่ในโลกที่เร่งรีบเร่งรีบก็เต็มไปด้วยสารพิษนะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆว่าหมั่นไปพบคุณหมอทุกๆหกเดือนไปตรวจสุขภาพอย่าละเลยสุขภาพนะครับเราอาจจะมีสัญญาณเตือนอยู่แต่เราอาจจะมองข้ามนะครับวันนี้ท่านทราบแล้วประมาณยี่สิบข้อด้วยกันนะครับก็ มีอะไรก็ถามมาในเพจหมอ